สวัสดีค่ะ มารู้จักกับกันแดดที่เรียกว่า Physical Sunscreen หรือกันแดดสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ คิดถึงงานผิวคิดถึงหมอปอนะคะ วันนี้หมอปอพามารู้จักกับตัวของ Physical Sunscreen นะคะ เคยสงสัยไหมคะ ถ้าโดน พี เอ็ม สองจุดห้า ใช้กันแดดแล้วผิวแพ้ง่าย เกิดจากอะไรนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะเราจะเกิดจากสารที่เรียกว่า เอโวเบนโซน ออกซีเบนโซนนะคะ สองตัวนี้นะคะจะอยู่ในสารกันแดดที่เรียกว่า Chemical Sunscreen นะคะ ตัว Chemical Sunscreen เองนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการผื่นแห้งแดงเห่อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมอปอเลยอยากแนะนำให้ลองใช้ในกลุ่มของ Physical Sunscreen กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนประกอบที่เรียกว่าไทเทเนียมออกไซด์นะคะ หรือซิงค์ออกไซด์นะคะ สองตัวนี้เกิดอาการระคายเคืองน้อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ ประกอบกับตัวของ Physical Sunscreen เองนะคะ การออกฤทธิ์ของมันเนี่ยจะเป็นการเหมือนเคลือบผิวนะคะ เราเมื่อแสงแดดเข้ามานะคะ จะมีการกระจายออกไปนะคะ สำหรับคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามหมอปอมาเยอะมากนะคะว่าถ้าสมมติว่าเป็นผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว แนะนำ Physical Sunscreen ตัวไหนนะคะ หมอปอนะคะก็อยากแนะนำ Super Sun Shield Bright Fit นะคะของ ACSEINE นะคะ เพราะว่าตัวนี้เองนะคะ เขาเป็น Pure Physical Sunscreen นะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ และไม่มีพาราเบนหรือสารกันบูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการแพ้น้อยมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวของ Super Sun Shield Bright Fit เองเนี่ย เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็ม ซี Chitosan นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ใช้ป้องกันผิวนะคะ นอกจากจะมี เอ็ม ซี Chitosan แล้วนะคะ ยังมี Anti Pollution นะคะ ก็คือสามารถที่จะเคลือบผิวไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะกระจายในเรื่องของฝุ่นเนี่ยออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกลัว พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยลงมากเลยค่ะ หมอขอลองเกลี่ย Super Sun Shield Bright Fit ให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าตัวเนื้อครีมอ่ะเป็นยังไงนะ อ่ะ ซึ่งคุณสมบัติของ Physical Sunscreen นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะบางทีมันจะมีความขาววอกมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้นะคะก็คือเนียนไปกับผิวเลย สีไม่เปลี่ยนนะ หมอปอก็เลยชอบมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นของ Super Sun Shield Bright Fit รุ่นนี้ของ ACSEINE เขานะคะ จะเห็นนะคะว่ายุคปัจจุบันนะคะ ตามที่หมอปอเล่าให้ฟังมากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการออกไปข้างนอกนะคะ หรือแม้กระทั่งการอยู่ในบ้านนะ เราจะเจอภาวะของคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ ทำงานหน้าแสงแดดบ้าง แสง ยู วี บ้างนะคะ ทำให้เราเนี่ยต้องใช้กันแดด แล้วห้ามลืมใช้กันแดดนะคะ หมอปออยากบอกเลยนะคะ ลืมอะไรก็ได้ห้ามลืมกันแดดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คิดถึงงานผิว คิดถึงหมอปอนะคะ สวัสดีค่ะ